หนูเสียเงินไปแบบปุ๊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 บแบบเสียเงินเพื่อการศึกษาไปเยอะมากจนตอนนี้นี่ตังในบัญชีน้องไข่หวานเหลือ37 บาท 37 บาท ใช้ชีวิตยังไงเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตมันน่าเศร้านะคะทุกคนน้องไข่หวานไม่มีตังค์ใช้นะคะทุกคนเงินในบัญชีหนูเหลือ37 บาทแล้วคือตอนแรกใช่ไหมมันเหลือประมาณ237 บาทประมาณเนี้ยแบบ237 337อะไรประมาณนี้ใช่ปะ แล้วหนูอ่ะก็แบบว่า วันนี้สมัครสอบไปใช่ไหมคะมันก็มีค่าสอบ200แล้วหนูก็โอนไปตอนแรกหนูยังแบบคือตอนแรกหนูไม่มั่นใจว่าตังค์หนูมาเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า ลองกดไปก่อนถ้ามันแบบว่า แบบมันผ่านอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าตัดเงินได้อะไรเงี้ยก็โอเคไปก็ถือว่ารอดตัวไปสรุปก็คือรอดหนูก็โอเคไหนมาดูหน่อยสิแบบตกใจแบบเฮ้ยหรือว่าพ่อกับแม่โอนเงินมาให้เพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเปิดเข้าไปปุ๊บเหลือ37 บาทแล้วทุกคน แล้ววันเนี้ยเพิ่งวันที่9น้องไข่หวานใช้เงินยังไงอะคือนู้นน้องไข่หวานแบบไม่มีตังค์แน่นอนแบบ37 บาทอยู่ยังไงอีกกี่วัน21 วันมา22 วัน ใช้ชีวิตยังไงทุกคนวอนนะคะใครที่ว่างๆก็สามารถทำเป็นรูทีน มาได้นะคะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นรูทีนว่าแบบ วันนี้ควรจะใช้เงินแบบ2 บาทกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่า <laughs> ทำอะไรดีหรือว่าทำให้37 บาทมันงอกเงยขึ้นมาได้ยังไงก็วอนนะคะถ้าเกิดสำหรับใครที่มีเป็นผู้รู้นะคะก็ยินดีนะคะสามารถมาช่วยกันแบบว่า ช่วยเหลือน้องไข่หวานนะคะนั่นแหละค่ะทุกคน วันละบาทกว่าน้องไข่หวานใช้ชีวิตยังไงก่อนซื้ออะไรลูกอมเม็ดนึงเดี๋ยวนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะบาทนึงอะค่ะ ซื้อแม่ไก่ ตัวละ37 บาทไม่ได้ค่ะ โอ้ไม่น่ามีใครขาย2 บาทกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน มีนะก๋วยเตี๋ยวชามละบาท2 บาทแต่น่าจะแบบถ้วยละคำอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะไม่อิ่ม ได้ค่ะ ยืมพี่มิงได้นี่เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้ตังค์ คนละครึ่งก๋วยเตี๋ยว3 บาทไอ้บ้าเอ้ยอย่างน้อยน้องข้าวหมูก็ได้กินใช้3 บาทกิน2ถ้วยก็ได้ ถือว่าอาจจะอิ่มก็เป็นได้ ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้เราจะไปทำงานแล้วนะคะเราก็จะมีตังค์นะคะทุกคนแต่ว่า กว่ามันจะเข้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ จะอดทนเพื่อตังค์ <laughs> วอน เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะมาแล้ว คิดดอกเบี้ยวันละ10 บาทซะ เฮ้ยแต่ก็ไม่แพงนะ เฮ้ยได้อยู่นะ สนใจค่ะ ใช่เออตอนเด็กกำลังคิดอยู่เลยว่าเราใช้วันละ20ใช่ไหมแต่ว่าตอนเด็กหนูก็เป็นเด็กอ้วนอ่ะ20ก็ไม่พออะต้องซื้อตะแบบว่าซื้อข้าวแบบว่าซื้อของกินเยอะ มาเป็นเด็กวัด <gasps> กลัวผีอ่ะไม่กล้าไปอ่ะกินอาหารแมวแทนอุ้ยหนูเคยแย่งอาหารแมวกินนะ อันนี้เรื่องจริงไม่จอจริง แฟนคลับจะแอบส่งตังตอนไฮทัชแบบสอนมาหนีบมาใช่ไหมคะหนีบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาไฮทัชแล้วตอนสอนปุ๊บแล้วก็แบะอย่างนี้แล้วแฟนเขาก็เอาไปกินข้าววันนี้นะลูกอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นนะทุกคนล้อเล่นล้อเล่น